ซึ่งในภาพรวมนั้นก็ถือว่าเป็นการเลือกตั้งที่เป็นไปด้วยความเรียบร้อย ราบรื่น ซึ่งควรจะได้สร้างความเชื่อมั่นให้แก่ประเทศไทยในสายตาของประชาคมโลก ผมขอขอบคุณพี่น้องประชาชนทุกคน ที่ได้ลงคะแนนเสียงให้กับพรรคประชาธิปัตย์ ถือเป็น กำลังใจ ให้กับพวกเราทุกคนซึ่งยึดมั่นในอุดมการณ์ของพรรค ในการที่จะเดินหน้าทำงานให้กับพี่น้องประชาชน จากผลการเลือกตั้งที่ปรากฏออกมาในขณะนี้ คงเป็นที่ชัดเจนครับว่าพรรคเพื่อไทย ได้รับชัยชนะในการเลือกตั้ง พรรคประชาธิปัตย์นั้นยอมรับความพ่ายแพ้ และก็ขอแสดงความยินดีกับพรรคเพื่อไทยในการที่จะได้จัดตั้งรัฐบาล ขอแสดงความยินดีกับคุณยิ่งลักษณ์ ที่จะได้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี และโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็แสดงความยินดีว่าในประเทศไทยก็จะมีนายกรัฐมนตรีหญิงคนแรก ซึ่งแสดงให้เห็น ว่าประเทศไทยนั้น เปิดโอกาสให้สุภาพสตรี สามารถที่จะดำรงตำแหน่งในฝ่ายบริหารที่เป็นตำแหน่งสูงสุดได้2 ปีกว่าๆที่ผ่านมาผมได้ทุ่มเททำงานเพื่อให้บ้านเมืองของเรานั้น ผ่านวิกฤตต่างๆมา ซึ่งผมต้องกราบขอบพระคุณพี่น้องประชาชนทุกคนที่ได้มีส่วนช่วยให้เรานำพาประเทศมาสู่จุดที่เป็นอยู่ในขณะนี้ได้ ผมต้องการที่จะเห็นรัฐบาลชุดใหม่ เดินหน้าทำตามนโยบาย ที่เป็นคำมั่นสัญญากับพี่น้องประชาชนทั้งประเทศ ในส่วนของพรรคประชาธิปัตย์นั้นก็ขอยืนยันว่า เราก็จะทำหน้าที่เป็นฝ่ายค้าน ในสภาอย่างสร้างสรรค์ และก็พร้อมที่จะร่วมมือกับทุกๆเรื่อง ที่ไม่สร้างความเสียหายให้กับบ้านเมืองโดยเฉพาะในเรื่องของการที่จะทำอะไรกระทบกระเทือนกับระบบนิติรัฐนิติธรรม ขอย้ำครับว่าแม้ว่าพรรคเพื่อไทย จะมีสสมากที่สุดในสภาจะถึงกึ่งหนึ่งหรือไม่ก็คงจะต้องดูผลเป็นทางการ แต่คะแนนเสียง ที่ได้รับในระบบบัญชีรายชื่อ ไม่ถึงกึ่งหนึ่ง ผมถือว่า พี่น้องประชาชนไม่ได้ให้ ฉันทานุมัติในการที่จะไปล้างความผิดนิรโทษกรรมให้กับใคร และพรรคประชาธิปัตย์ก็ยังจะยืนยันในการคัดค้านเรื่องนี้ในฐานะฝ่ายค้านอย่างเต็มที่ต่อไป และผมอยากวิงวอนให้ทางพรรคเพื่อไทยซึ่งเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลเดินหน้าแก้ไขปัญหาปากท้องของพี่น้องประชาชน นะครับไม่เอาเรื่องเหล่านี้มาทำลายบรรยากาศและทำลายอนาคตของประเทศไทย ในส่วนของอนาคตของตัวผมเองนะครับ เพราะว่าวันนี้คงไม่ตอบคำถามใดๆก็เรียนว่าผมจะรอดูผลการเลือกตั้งที่เป็นตัวเลขทางการให้เรียบร้อยก่อนแต่ว่าผมมีคำตอบอยู่ในใจแล้วนะครับขอขอบคุณครับ